เสียวที่หนึ่งเนี่ยใครจะออกก่อนใคร
อ๋อ
เสียวที่สองอะ
เป็นไง
ใครจะเข้าก่อนใครออก
มาแล้วจ้า
เดี๋ยวก็รู้ว่าจะเสียวขนาดไหนภาคเช้ายังมันบันเทิงเหลือใจละเอียดเตียนตาขนาดนี้ไอ้คู่นี้มาดู55 ฝีพายสายเอหมูกันต่อครับระหว่างเจ้าแม่เพชรดาราเดือดีจากนวนครสวรรค์เจอเจ้าแม่ประดู่ทองอ่านว่าเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือจากจังหวัดชลบุรีในนามหน่วยบัญชาการตู้อากาศยานและรักษาฝั่งเอาละว่าเจ้าแม่ประดู่ทองจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ฉลามร้ายแห่งเมืองชลมีคำนำแล้วว่าเจ้าแม่ประดู่ทองบอกว่าวันนี้จะของถ้วยพระราชทานป้องกันแชมป์ได้หรือไม่เมื่อเจอใครไม่เจอเจอในนามเจ้าแม่เจ้าแม่เพชรดาราจะมองด้วยสายตาไหนขณะนี้เจ้าแม่ประดู่ทองหนีแล้วจ้า
ว่าแล้วบอกว่าทีมงานเจ้าแม่ประดู่ทองนั้นจากกองบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งพายแบบนี้พายแบบนี้เพชรดาราบอกว่าเฮ้ยจะไปไหนก็ไปปล่อยให้ประดู่ทองหนีเข้า
เส้นชัย
เส้นชัย
ผลการตัดสินจากคณะกรรมการไม่รอช้าครับยกธงน้ำเงินให้ เจ้าแม่ประดู่ทองเรือชนะครับเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินเรือชนะครับ
โอ้โหเรือประดู่ทอง ยิ่งพายยิ่งใหญ่ว่ะ
ใช่
ยิ่งพายยิ่งแน่น